ลาลาลาไอ้กวีน ไอ้กรีน อะไรอะไอ้ซิคอนคอมิก คิดว่านะ เราจะไปไหนกันดีอะ ฉันว่าเราไปกรุงเทพกันไหม ไปกรุงเทพบ้านแกสิมันไปได้ที่ไหนล่ะ ใช่แล้วมันไปได้ที่ไหนล่ะกรุงเทพเหรอพวกเราไม่มีรถกันเลย ลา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 เดินเล่นตัวดีกว่าโอเคกวีนเลือกพูดซะใช่ครับทำไมอะ โอ้ผมคิดว่าพวกนั้นเขาเป็นแปลกนะครับ ไหนอะ <gasps> ปล่อยแต่เป็นพวกน้อยแปลกๆดิพวกเราต้องไปโจมตี ใช่แล้วเราไปโจมตีมันกันเถอะเฮ้ยแล้วนายจะไปโจมตีเขาใจเย็นๆหน่อยเฮ้ยไปโจมตีมาเลยยูฮูไปโจมตีเขาเลย เฮ้ยนายอย่าไปโจมตี ไม่ฟังวะ เอ้ยอย่าไป อย่าไป นายอย่าไป โอ้ยฉันไปเลยฉันไม่อยู่แล้วเฮ้ยนายอย่าไป เฮ้ยแกอย่าไปไอ้แดงไอ้ โอ้ยเลดเอ้ยอย่าไปไป เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมากอกันอย่างนี้ เออสวัสดีพวกนายเป็นทำไมอ่ะไม่ต้องมาสวัสดีเลยฉันจะฆ่าแกเฮ้ยกล้าพูดตะกี้ไปเลยจ้าหลบหลีกแล้วก็ ตบเออเฮ้ยตบหน้าใช่ เฮ้ยแกประกาศตัวสีเขียวเป็นฉันเฮ้ยแล้วแกจะมาทำอะไรกรีนวะ ไอ้กรีนใครบอกฉันชื่อฉันก็กรีนเหมือนกันล่ะแล้วแกรู้ชื่อฉันได้ไง โอเคเขียวอ่ะ อ้าว เอ้ยฉันชื่อสติ๊กฟิกเกอร์กรีน เดี๋ยวทำไมนายต้องเปลี่ยนเสียงเลย ตอนแรกยังเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งอยู่เลย โอ้ย เราต้องไปห้ามมันสิละเอ้ยใช่แล้วเราต้องไปห้าม ปล่อยหน้าประกาศมาทำลายเพื่อนเชื่อ เฮ้ยนี่แกทำอย่างนี้แล้วจะอยากเลย เฮ้ยนายเด็ดใจเย็นๆก่อนพวกเราแกไม่ต้องมาสั่งคนอื่นเลยสั่งให้เพื่อนแกมาฆ่าพวกเราดิตบนะ โอ้ยตบหน้าจะไปเอ้ย แขนจะขาดเลยเลยเนี่ยโอ้ยไม่นะ นี่ทำมือดีสงสัยเราต้องสู้แล้วล่ะ เฮ้ยกลัวพวกเราจะเห็นด้วยแล้ว แกเตรียมตัวตาย ไอ้พวกห้าสีเอ้ย ประกาศตัวเป็นฉันเหรอเอ้ยจะทำตัวเป็นกามหน่อยเลย โอ้ยแล้วไอ้กวีนแกอย่าไปตบมันเพื่อน แกพวกแกนี่ก็ห้าวกันจริงๆฉันห้ามพวกแกไม่ได้เลย ทำไม ฉันจะทำอ่ะ ใช่แล้วพวกเราจะทำอ่ะ เฮ้ยอย่าทำอย่าทำ โอเคครับถ้าเกิดเขาจะทำอย่างนี้ได้เวลาใช้พลังพุ่มแล้วสินะ โอ้ยประตูคนเลเซอร์ออกจากตาแน่เลยเฮ้ย แต่เสียส่งเขาไป เฮ้ยแกเตรียมตัวตายได้เลยไอ้พวกเพื่อนเวน เฮ้ยทำอย่างนี้หรอกแกก็โดนซัดได้หรอก ใช้พลังอีก แต่โดนละครับร้ายอ่ะคุณเตรียมตัวตายได้เลยตบหัวเลยเอื้อแขนผม คุณการทำแขนผมขาดแล้วค่ะเพราะฉะนั้นตายซะ พี่เอื้อต่อยถีบท้อง ไม่กลัวหรอกค่ะ เอื้อผมตายครับผมตายได้ไงเนี่ย คุณกล้าทำมันนะครับ คุณไม่รู้ดิคุณอีสาน จับเพื่อนคุณโจรนะครับโย่ย่าเลยครับจับเพื่อนโยนย่าเลยครับ โอ้ยนี่แกกล้าทำฉันจะกันหรอโอ้ยไอ้เขียวไอ้กรีนเลย stick figure กรีนฉันบอกแล้วว่าจะทำอย่างนั้น ใช่แล้ว stick figure กรีน stick figure blue นายไปบอกเขาหน่อยดิ เรียกฉัน red blue เหมือนเดิมแหละอ้าวก็ได้ก็ได้ blue นายบอกก็ได้อย่าไป เดี๋ยวฉันเดี๋ยวพวกเราก็โดนหรอก เฮ้ยผมเป็นตัวเล่นกับคุณบังอาจมาทำลายเพื่อนผมคุณเจ็บตัวตายได้เลย เอาจริงแล้วครับอย่าไป โอ้ยจะทำอะไรจะทำอะไรอย่าทำ เอื้อ เอ้ยแกตัวเสียดายแบบฉันแล้วจะทำเป็นห้าวหน่อยเลย ไม่ต้องมาทำตัวเก่งเลยครับตายซะ เฮ้ย แกนี่นะแก โอ้ยไอ้เพื่อนเวทแกก็ไม่ต้องเหมือนกันแล้วกับ จอ เออจะออดต่อยอีท้องเลยอ่ะ เออ This is so coming. Awakening. ท่าเลยล่ะครับเมื่อกี้คุณพูดมาสิเซ็กกับกับปิ๊ก Awakening แล้วครับ แกตายซะ เออ แกฆ่าเพื่อนผมทั้งหมดแกเตรียมตัวตายเลยเลย ไอตัวสุดท้ายล่ะแกตายหรือยัง คุณกล้าทำเพื่อนผมหรือครับ จ้าเอ้ยแกทำอย่างนี้แกก็ตายหรอกนะสงสัย สงสัยมีคนอยากจะตาย ขวาน Awakening เฮ้ยนี่แกกล้าเปิดร่าง Awakening เลยเหรอ จะคิดว่าผมไม่มีร่าง Awakening นะครับ แกตัวตาย แกกล้าทำอย่างกับฉันอย่างนี้กันเหรอ ทำอย่างกับฉันเป็นลูกหมาเนี่ย โอ้แม่แม่แม่คุณรู้ตัวด้วยเหรอครับ แกกล้าพูดอย่างนี้ เจอเลเซอร์ Awakening ของ The Second Comic Awakening ของฉันโดยเป็นใจตับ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  แทง ต่ำมันจะต่ำฮ่าฮ่าฮ่า คุณทำอย่างนี้เราคิดว่าผมตลกด้วยเหรอครับใช่แล้วทำไม ตายซะเอ้ยระเบิดมหาศาลตะกี้คิดว่าไม่มีใครกลัวเลยคุณพูดอะไรของคุณไม่ทราบครับ เฮ้ย เจ๊ก่อฉันหมายถึงระเบิดแค่นี้ใครจะไปกลัว เพื่อนคุณไงครับ กับข้าเพื่อนฉันแล้วพวกแกน่ะแล้วก็บอกว่าอย่างงี้ ฉันเกิด The Second Comic Awakening เลยนะ เจ็บตัวตายซะ เอ้ยแค่คุณสามารถขยับตาได้แล้วครับ ก็ใช่ไงล่ะถ้าเกิดฉันไปขยับตาแล้วแกก็ฉันก็ยิงเลเซอร์ไม่ได้สิ โอเคครับ อย่าพึ่งบ้าสิจะชวนคุยได้ไหมเล่า ไปจะขับตายซะฮ่าตายอย่างนี้เหรอ อ่าเก็บตัวตายซะครับ ฉันไม่ตายหรอกนะจะไปปิวขึ้นฟ้าเลยครับอย่าฮ่าคุณตายซะครับว้า อ้าวมาแค่มาแค่นี้เหรอ ฮ่าตายซะครับว้า โอ้ยนี่แกทำอย่างงี้กับเชอกันเหรอฉันคือ The Second Coming Awakening ฉันกลัวแกที่ไหนล่ะฉันบินไปต่อยหน้าแกที่กล้าเลยขนาด The Dark Lord ฉันจะฆ่าไปก่อนเลย The Dark Lord อะไรไรสาระครับแกกล่าวว่า The Dark Lord ไรสาระเหรอเขาเก่งขนาดที่ว่า ฉัน ชนะได้อย่างง่ายดาย หรือแกอยากเจอ The The อะไร The Chosen One เหรอ เอาให้กูลืมเฮ้ยแกทำอย่างนี้ และเชิดก็จะกำจัดแก และลาก่อนก็แล้วกัน ชีวิตอ้าวชีวิต ชีวิต ชีวิต ผมถึงกับต้องเปิดร่าง Awakening เลยเหรอ อ้าว และชัดแค่หลอกแกว่าจะไปช่วยทำให้แกตายใจ โอ้ย ผมกำลังจะกลับร่าง Awakening เลย กลับเป็นร่างปกติ ไม่ต้องมาทำเป็นอวดอ้างไปละวี่ โอ้ย เข้าไปแล้วล่ะครับเนี่ยเฮ้ย มันก็โหดจริงๆเลยนะ ไอ้ The Second Comic Awakening เนี่ย เฮ้ยลำบากมากเลยกับการสู้กับ The Second Comic Awakening นี่